สาม
สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ น้อยอยู่กับคุณป้าเลยคะ
ปาเนตปาเนต
ป้าแนทชื่อจริงชื่ออะไรคะ
สุรีพรศรีบ้านเกล
ค่ะ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
สิบสามหมู่สิบสามนครประมาท บางกระทุ่ม
บางกระทุ่มจังหวัด
ก็จังหวัดไหนล่ะพี่โลกอะทีเอ
<laughs> เอ
อ
อ นี่เนื้อคู่พ่อน้อยเลยนะเนี่ย
เออ
เอกว่าไหมเนื้อคู่พ่อน้อยเด็ดดี
เออ เออ
พูดเหมือนกันเดะเลย <laughs> โอเค ป้าแนทป้าแนทฉีดของน้อยไปกี่ครั้งคะเนี่ย
สอง
สองครั้งข้าวพันธุ์อะไรคะ
เออ ก็เอามาเขาว่าไอ้อะไรยี่สิบเบอร์ยี่สิบไม่รู้มันยังไงก็เรียกกับเขาเขายี่สิบก็ยี่สิบ
เขาบอกว่าจะ อ๋อเบอร์ยี่สิบ
เออ
เบอร์ยี่สิบเนาะฉีดไปสองครั้งใส่ปุ๋ยถึงไร่ละลูกมัน
เออ อืม ไม่ ไม่ถึงอะบางทีก็ซ้ำมั่งไม่ใช่บางทีก็ไม่ได้ซ้ำ
อืมทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับป้า
แปด
แปดไร่ใส่ปุ๋ยรวมๆแล้วประมาณกี่ลูก
ก็เอามาสิบอะไรแต่มันเหลือ
โอ
ใส่ไม่หมดเราก็ต้องเอามาทีละสิบใช่ไหมล่ะ
้ จ้า
เออ
มานี่มามานี่มา <laughs> สุดหล่อมานี่มาแล้วป้าถ้ามีคนไม่เชื่อโทรมาถามได้ไหมคะ
ฮะ
ถ้ามีคนไม่เชื่อโทรมาถามได้ไหมคะ
เอ อคนที่ไหนถ้าแถวแถวทักษะเนี่ยรู้จักหมดทุกคนทุกหัวคนเลย
อืม ถ้าถ้าคนต่างจังหวัดอะโทรมาถามได้ไหมคะ
ได้
เออเบอร์โทรอะไรคะเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
เก้าเก้าศูนย์สาม
เก้าเก้าศูนย์สามป้าแนท
เบอร์ป้าแนทเออ
เบอร์ป้าแนทนะคะอีกรอบค่ะป้า
เอาเลย ฮะ
อีกรอบ
ศูนย์หกสาม ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
เก้าเก้าศูนย์สาม
เก้าเก้าศูนย์สามนะคะ
เออ
ป้าแนทมีพี่น้องอยู่อยู่กกคะไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี ชื่อชื่ออะไรมา
เหมือน ชื่อชื่อพ่อน้อยเด็ดดี
อ๋อ
ลักษณะการพูดเหมือนกันมากเลยนะเองเนาะ
<laughs>
บุคลิกก็เหมือน สุดหล่อ ดูนะคะเบอร์ยี่สิบเนาะ
อ่าเบอร์ยี่สิบ เขาว่าอะไรอย่างนั้นนะนะซื้อกระปุกเขามาเขาว่าอย่างนั้นอ่ะ
สวยสวย อืมแน่นดีเนาะป้าเนาะ
ป้าก็ไม่รู้ว่า
ป้าชอบใจไหมคะเนี่ย
อีอีตรงนี้มันเพิ่งจะออกหนูเข้าไป
ข้างใน
ดินโน่นเออ